หน้า หกร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ข้อพิจารณาในการกำหนดหัวข้อเรื่องการวิจัยทางธุรกิจ เนื่องจากการวิจัยต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำ ต้องใช้เวลาในการศึกษาค้นคว้าเป็นเวลานานค่ะ และใช้ทรัพยากรมากมาย จึงต้องพิจารณาหัวข้อในการทำวิจัยให้ถี่ถ้วนนะคะ ข้อพิจารณาในการกำหนดหัวข้อเรื่องการทำวิจัยทางธุรกิจมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงื่อนไขในการทำวิจัยของตัวผู้วิจัยเองนะคะ สอง คุณค่าของเรื่องที่ทำวิจัยค่ะ สาม ความซ้ำซ้อนของเรื่องที่ทำวิจัยนะคะ สี่ ความสามารถในการหาข้อมูลสนับสนุนค่ะ เงื่อนไขในการทำวิจัยนะคะ ในการตัดสินใจเลือกทำการวิจัยในหัวข้อเรื่องใดก็ตาม ควรพิจารณาถึงเงื่อนไขต่อไปนี้ให้มากๆค่ะ อันได้แก่หัวข้อที่หนึ่งค่ะ เงื่อนไขด้านเงินทุน หัวข้อที่สอง เงื่อนไขด้านเวลา หัวข้อที่สามค่ะ เงื่อนไขด้านความสามารถของตนเอง เงื่อนไขที่สี่ค่ะ เงื่อนไขด้านทรัพยากร เครื่องมือและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ มาดูประเด็นแรกเงื่อนไขด้านเงินทุน หัวเรื่องที่เลือกในการทำวิจัยควรมีความเหมาะสมพอดีกับงบประมาณที่นักศึกษาเตรียมไว้นะคะสำหรับการทำวิจัยหรือว่าวิทยานิพนธ์เนี่ยไม่ควรเลือกหัวข้อเรื่องที่ทำให้ต้องใช้เงินทุนมากเกินความจำเป็นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำวิทยานิพนธ์ยกเว้นวิจัยทางธุรกิจค่ะ ที่องค์กรธุรกิจให้การสนับสนุนทางด้านเงินทุนนะคะ เงื่อนไขด้านเวลา หัวเรื่องที่เลือกในการทำวิจัยค่ะควรมีความเหมาะสมพอดีกับเวลาที่มีให้ ถ้าเป็นเรื่องที่ทำให้ต้องใช้เวลาในการทำนานเกินไปนะคะ ก็ทำให้สิ้นเปลืองเวลามาก หรืออาจทำให้ไม่เสร็จสมบูรณ์ตามเวลาที่กำหนดค่ะ ในการว่าจ้างให้ทำงานวิจัยบางแห่งถ้างานไม่เสร็จตามเวลาจะมีการปรับนะคะ และงานที่ใช้เวลามากเกินไปก็จะทำให้กระทบกระเทือนงานอื่นได้ค่ะเงื่อนไขทางด้านความสามารถของตนเองค่ะ ผู้วิจัยควรเลือกหัวข้อวิจัยที่เหมาะสมกับความสามารถและก็ความเชี่ยวชาญของตนเองนะคะ ไม่ควรเลือกเรื่องที่ยากเกินความสามารถของตน เพราะจะทำให้งานไม่เสร็จไม่สำเร็จลุล่วงได้ หรือทำให้งานวิจัยออกมาไม่ดีพอนะคะ ความยากเกินความสามารถอาจจะเป็นความยากด้านเนื้อหา หรือทางด้านวิชาการวิจัย หรือทางด้านวิธีการวิจัยก็ได้ค่ะ เช่นวิธีการทางสถิติที่ยากและซับซ้อนเกินไป ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำวิจัยของคุณได้นะคะ ทีนี้งานวิทยานิพนธ์เป็นงานวิจัยส่วนบุคคลนะคะ ที่ใช้ประกอบหลักสูตรของการศึกษาต้องทำคนเดียว แต่งานวิจัยขององค์การธุรกิจต่างๆ อาจใช้ทีมงานได้ การมีทีมงานที่ดีมีความสามารถก็จะช่วยลดอุปสรรคและเงื่อนไข ข้อนี้ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ เงื่อนไขในด้านทรัพยากรเครื่องมือและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ การเลือกหัวข้อวิจัยจะต้องให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับทรัพยากรที่มีอยู่ค่ะ เช่น เครื่องมือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แฟกซ์ โปรแกรม เอส พี เอส เอส หนังสือ คู่มือ และแหล่งข้อมูล ตลอดจนทรัพยากรบุคคลที่คอยให้ความช่วยเหลือในการทำวิจัยค่ะ คุณค่าของเรื่องที่ทำวิจัยนะคะ ในการเลือกกำหนดหัวข้อทำวิจัยต้องคำนึงถึงคุณค่าของงานที่จะออกมาค่ะ งานวิจัยที่มีคุณค่าควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีคุณค่าต่อการใช้ประโยชน์นะคะ สอง มีความคุ้มค่าในการทำนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกัน มีคุณค่าต่อการใช้ประโยชน์ งานวิจัยใดก็ตามที่ผลการศึกษามีผู้ใช้ได้หลายฝ่าย ก็ถือว่ามีคุณค่าต่อบุคคลหลายกลุ่ม ถูกต้องไหมคะ ดังเช่น ถ้านักศึกษานำไปใช้เป็นข้อมูลหาเหตุผลสนับสนุนการทำรายงานทางวิชาการ องค์กรธุรกิจนำผลการศึกษาไปปรับปรุงแผนธุรกิจหรือแผนการตลาดอย่างนี้เป็นต้นค่ะ รัฐบาลนำผลการศึกษาวิจัยไปวางแผนด้านเศรษฐกิจของประเทศลูกค้าได้ผลพลอยได้นะคะ จากการปรับปรุงคุณภาพหรือราคาสินค้าเพื่อช่วยตอบสนองความพอใจให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วในกรณีของมีความคุ้มค่าในการทำนะคะ งานวิจัยใดก็ตามค่ะ เมื่อเปรียบเทียบผลประโยชน์ที่ได้รับด้านการลงทุน และปรากฏว่าผลประโยชน์ที่ได้รับเกินทุนที่ลงไปไม่ว่าจะเป็นทุนทางด้านการเงิน หรือการพยากรณ์ต่างๆนะคะ ที่ใช้ไปก็ตาม ถือว่าเป็นงานที่คุ้มค่าในการทำค่ะ และทำให้งานเรื่องนั้นมีคุณค่าค่ะ ความทันสมัยค่ะ งานวิจัยที่มีคุณค่านะคะ ต้องมีความทันสมัย ดังนั้นผู้วิจัยควรเลือกกำหนดหัวข้อเรื่องที่มีความทันสมัย เพราะทำให้ผลของการศึกษาถูกนำมาใช้ได้ทันที แล้วก็ทันเวลาค่ะ ถ้าเรื่องล้าสมัยความต้องการใช้ประโยชน์ก็จะมีน้อยลงไปนะคะทำให้คุณค่าของงานวิจัยเรื่องนั้นมีน้อยตามไปด้วยค่ะสำหรับหัวข้อความซ้ำซ้อนของเรื่องที่ทำวิจัยนะคะ ในการพิจารณากำหนดหัวเรื่องในการทำวิจัยต้องคำนึงถึงความซ้ำซ้อนที่อาจมีผู้ทำการวิจัยในหัวข้อเรื่องนั้นมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งผู้วิจัยไม่ควรทำวิจัยในเรื่องที่ซ้ำซ้อนหรือซ้ำกันนะคะ หรือเป็นเรื่องที่มีผู้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะจะทำให้ได้ประโยชน์น้อยค่ะ ในการพิจารณาความซ้ำซ้อนของหัวเรื่องที่จะทำวิจัยนะคะ สามารถพิจารณาได้ สอง ประเด็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง ซ้ำเรื่องซ้ำกลุ่มประชากรค่ะ หมายถึงงานวิจัยที่มีชื่อเรื่องเหมือนกัน และใช้ทดลองหรือสอบถามจากประชากรกลุ่มเดียวกัน ถ้าเป็นเช่นนี้นะคะ จะทำให้ใช้ประโยชน์ได้น้อยมากเลย นอกจากว่าจะมีระยะเวลาห่างกันมาก จึงมีเหตุผลเพื่อนำมาเปรียบเทียบกันตามความต่างกันของระยะเวลานี้ได้นะคะ ประเด็นที่สองค่ะ ซ้ำเรื่องต่างกลุ่มประชากร หมายถึงงานวิจัยที่ทำเรื่องเดียวกัน แต่ใช้ทดสอบกับประชากรคนละกลุ่ม ประโยชน์ที่ได้เพื่อใช้เปรียบเทียบผลว่าถ้าใช้ประชากรต่างกลุ่มแล้ว ผลจะออกมาคล้ายคลึงกับประชากรกลุ่มเดียวหรือไม่ แม้การเปลี่ยนกลุ่มประชากรนะคะ แต่ ถ้าใช้หัวข้อเรื่องเดิมและใช้วิธีการเดิมก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการมีความคิดสร้างสรรค์งานวิจัยถูกต้องไหมคะทีนี้การตรวจสอบความซ้ำซ้อนสามารถทำได้ ห้า วิธีการดังนี้ค่ะวิธีที่หนึ่งค่ะการตรวจสอบรายชื่อหัวข้อวิจัยจากสถาบันต่างๆเช่นมหาวิทยาลัยก่อนๆหรือสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะคะวิธีที่สองค่ะดูจากบัตรรายการวิทยานิพนธ์ที่ทำไว้แล้วตามห้องสมุดของสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะหรือห้องสมุดมหาวิทยาลัยออนไลน์ก็ได้ค่ะสามค่ะดูจากเอกสารที่รวบรวมบทคัดย่อของการทำวิทยานิพนธ์หรืองานวิจัยของสถาบันต่างๆนะคะสี่ค่ะสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยเช่นเจ้าหน้าที่งานวิจัยเจ้าหน้าที่ของสมาคมวิชาชีพทางด้านบัญชีอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์นะคะหรือผู้อำนวยการหลักสูตรทางด้านบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยต่างๆก็ได้ค่ะและประการที่ห้าค่ะค้นคว้าโดยอาศัยเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะในทางอินเทอร์เน็ตอากูเรานี่แหละค่ะหาได้เลยนะคะความสามารถในการหาข้อมูลสนับสนุนค่ะในการกำหนดหัวข้อเรื่องการทำวิทยานิพนธ์นะคะหรือว่าการทำวิจัยควรพิจารณาถึงระดับความยากง่ายของความสามารถในการหาข้อมูลเพื่อมาใช้ในการสนับสนุนงานวิจัยด้วยค่ะระดับของความยากง่ายในการหาข้อมูลก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสองปัจจัยดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งค่ะการขาดแคลนข้อมูลในเรื่องที่ทำและสองวิธีการเก็บข้อมูลนะคะเรามาดูหัวข้อแรกการขาดแคลนข้อมูลในเรื่องที่ทำผู้วิจัยไม่ควรเลือกกำหนดหัวข้อเรื่องที่มีการขาดแคลนของข้อมูลที่จะทำการวิจัยนะคะเพราะว่าจะไม่ประสบความสำเร็จตัวอย่างเช่นค่ะหัวข้อเรื่องวิจัยทางการเงินที่ต้องใช้ข้อมูลเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมซึ่งข้อมูลนี้ขาดแคลนในประเทศไทยนะคะหรือผู้วิจัยที่กำหนดเรื่องเชื่อมโยงกับการใช้ข้อมูลของอัตราแลกเปลี่ยนของประเทศที่สกุลเงินของตนไม่เป็นที่นิยมนะคะและไม่ได้ถูกเสนอซื้อขายทางตลาดการเงินของสถาบันการเงินทำให้ขาดแคลนข้อมูลในการศึกษาค่ะข้อที่สองค่ะวิธีการเก็บข้อมูลปัญหาของความยากง่ายไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขาดแคลนข้อมูลแต่มาจากวิธีการเก็บข้อมูลนะคะทำเรื่องวิจัยบางเรื่องต้องใช้วิธีการเก็บข้อมูลที่ยากลำบากค่ะในหนึ่งวันอาจจะได้ข้อมูลเพียงหนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะคะเช่นหัวข้อเรื่องวิจัยที่เกี่ยวกับผู้บริหารระดับสูงหรือเจ้าของกิจการขนาดใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะว่ามีโอกาสเข้าพบได้ยากมากหรืออาจจะไม่อนุญาตให้เข้าพบเลยดังนี้เป็นต้นนะคะโดยสรุปกล่าวได้ว่าในการกำหนดหัวเรื่องการวิจัยควรพิจารณาหรือว่าคำนึงถึงประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะก็คือหนึ่งเงื่อนไขต่างๆในการทำนะคะสองคุณค่าของเรื่องที่จะทำการวิจัยสามความซับซ้อนของหัวข้อเรื่องสี่ความสามารถในการหาข้อมูลสนับสนุนงานวิจัยชิ้นนั้นค่ะ